กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมานี่กะชะนางกะสิไป เฮือนยายแก้วอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องชะนางไปตลาดนัดชะนางกะ มีหยังหลายชะนางกะซื้อแบบเงือกหมูเงือกนั่นแหละชะนางกะสิแบ่งไปให้ยายแก้วลาวกะสิไปถามไปไถ่ จากเราอยู่เฮือนหรือเราบ่อยู่ชะนางกะบ่ฮู้พ่อแม่พี่น้อง ชะนางกะสิไปถามไปไถ่เบิ่งนำกันว่าเรา ไปทางใดมาทางใดชะนางก็บ่ได้ไปหาเพิ่นแต่เฮิงแล้วอยู่ใกล้กันชะนางก็ บ่ได้ไปพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าช่วงหนึ่งชะนางไปรับจ้างอันนี้ชะนางบ่สำบายชะนางก็บ่ได้ออกไปไส ชะนางก็อยู่แต่ในบ้านบ่ฮู้ว่าเราอยู่หรือเราบ่อยู่ชะนางก็บ่จักคือกันพ่อแม่พี่น้อง ชะนางก็มีปลากระป๋องป๋องหนึ่งชะนางก็ไปให้ลาวพอได้ให้หลานเรากินแล้วก็มี อัน ทั้งหมูเนื้อหมูพ่อแม่พี่น้องเนื้อติดหนังนั่นแหละเพราะว่ามันเป็น เงือกอันในปากในคางในจมูกหมูอะไรพ่อแม่พี่น้อง ไปซั่นแล้วก็ไปถามไปไถ่นำกันกับชาวนางเลยว่าเพิ่นอยู่หรือบ่อยู่ชาวนางก็บ่ฮู้พ่อแม่พี่น้อง ไปถามไปไถ่เราอยู่เฮือนเลยเราบ่อยู่ก็บ่ฮู้ปะ เพราะว่าช่วงนี้มันหกแห้งพ่อแม่พี่น้อง <laughs> หกแห้งขนาดเลยเนาะ เพราะว่าชวนมันเพิ่นแต่มัน ขึ้นหญ้ามันหกปะ หกแห้ง ขนาดเลย ป้า มันหกเออ ชนางก็ว่าสิเอางัวมาผูกอยู่นี่อยู่ประมาณนี้ ป้า ปิด เฮ็ดหยังเด้ยาย
มาแต่หาหน่อไม้อ้าบ่ได้ชื่อได้เบิ่งหนึ่งเจ็ด
สบายดี
สบายดี
โอ้มาแต่หาหน่อไม้
ไปหาหน่อไม้
สบายดีล่ะ
สบายดีนี่แม่ลูกเป็นไข้นี่ก็เท่าไรมื้อละฮะ ถึง
อืมไปหาหน่อไม้
ถึงอันนี้แหละ เอาลายก็เอาบ่ได้เมื่อย
เออ เออโอ้ยขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องอืม
ติดดิน
นี่ชนะ ขอโทษขออภัยอันนี้มันอันนั้น โอ้เราไป หาหน่อไม้
หาหน่อไม้
หน่อไม้ไหลบ่หรือหน่อไม้บง
หน่อไม้ไล่ หาหน่อไม้ชองกอมันพระราชโพดในแคมห้วยเลยจ้ะ
อืม โอ้
หาเชิญชวนเพียงพ่อนั่นแหละ
โดยหากมาแต่หาหน่อไม้บ่เลย
หาก็มาห้อยกระดังไฟต้มน้ำกิน
เออ
ต้มใบสีดานิ่งท้อง
อืม
เบิ่งหึงเสพทิ้งบ่จื้อได้เพิ่นจังเบิ่งหึงบ่จื้อ
โดยโดย อืม โดยโดยโดย
แต่ไม่เดียวนั่นแหละเขาเอาให้เอาไปเมียนไปทันสุก ทายเกือบบ่ฮอดไม่เดียวเลย
อืม โอ้ย มาจ้ะนะ
คือ
มาชะนางนี่ ปลากระป๋องกับอัน เงือกหมูพ่อแม่พี่น้องอัน อันน่ะบน
นั่งลงนกเพิ่นนั่งลง
บนปากหมูนี่แหละชะนางไปตลาดชะนางกะนั่นแหละซื้อระแบงมาให้เรา
นั่ง
พอได้ขัวให้หลานเรากินเอายาย
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอมองกับใจละลาย้
โอ ยกล่องชะนางขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องระบบเอาบบเอาโอ้ย
เป็นช้าง จะหลุดมือเนาะ
ขอโทษขออภัย <laughs> โหลดมือ
เดี๋ยวได้กินเส้นหมูแล้วล่ะ
อันปลาป่องป่องหนึ่งกับอันเงือกหมูและชะนางซื้ออันนี้ มันเป็นแบบเงือกในข่างมันนั่นแหละ
แซ่บมันนะ
มาปันกันกินพ่อแม่พี่น้อง
ที่โต๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
พอได้ให้ยายเพิ่นกิน เออไปหาหน่อไม้เนาะมันนี่
หาหน่อไม้ไม่ได้ซื้ออยู่ดอก
อืม อืม
ลงมือก็ลงไปแล้วก็เป็นวินได้ช่วงนี้ ลงไปแล้วก็นั่งอยู่เขาหามาแล้วกินเลือดยายเคนหรือว่า
เออ ไหน เจ้าชิแกงว่าหน่อไม้นี่
ว่าที่แกงนี่แหละ เจ้าอยากบ่
เฮ้อ บ่กินบ่ได้ยายเอ้ย
เออ
กระเพาะขึ้นกินบ่ได้เลย
ชูว่าหลายนี่คือกันละนี่นี่นี่กระเพาะนี่
เฮ้ กระเพาะชาวนางขึ้นชาวนางก็ไปหาหมอ
คือกัน หากบ่กินเพิ่น
อ้าหมานี่เฮ้ย
มาเจ้าบ่
แม่น เฮ
บ่กินประเทศแนวใด
้เมื่อไหม
มีแนวกินเพิ่นยากบ่ได้กินข้าวเพลได้มื้อนี้
อืม โอ
เด้ข้าวถือไปปั้นหนึ่งยังคือเก่า
้ โดยโดย
ไปแล้วก็เมื่อยแล้วก็ยา
อื
มีเพิ่นตาเขาบ่อีกปันให้เจ้า
ม เฮ้เบิ่งป้าหญ้าหลายเนาะในดินเบาอุลินี่ หลายค่ะบ่กล้ามาผูกยัน
โอ้ย
ยันเพิ่นบ่
เอามาผูกรถนี่นะมูนี่เอามาผูกรถนี่
ยันเพิ่นบ่ให้ผูก
ไม่ผูกนี่เราให้ใหญ่มันแปดนี่หญ้านี่
ว่าสิว่าสิเอามาผูกอยู่
คิดพี่ช้าง โอ้ยเอามาผูกกว่านางเอ้ย
งัว งัวสองโตว ก็ว่าสิเอามาผูกอยู่ว่ะ คืออยากมาผูกหากยังบ่ได้เอามา
ที่คืดพี่ช้างอามาดูแล
บ่ได้อันนั้น เฮาก็บ่ได้ไปทางใดเพราะว่าเฮา
พอได้ให้มันแปลน
เฮาบ่สำบายเฮาก็ได้
โอ้ยค่อยก็บ่สำบาย
เจ็บเจ็บกระเพาะ
เจ้าก็บุ้งคือจ้อยก็ช่วงนี้อันนี้ก็ไอคุกคืนบ่ได้นอนจะคืนกลางคืนนี่
อืม
ถึงหากถึงทน
ปีกนี่แหละพอได้ให้ลาวปันกินพ่อแม่พี่น้องชะนางก็ได้
ขอมกขอบใจหลายๆนางเอ้ย
อืม
ไปพุ่นก็มีแต่หน่อไม้แหละข้าวแกงบ่ได้กินมื้อนี้ข้าวแกงหน่อไม้ใส่บักเผ็ดหลายไปได้
กินบ่ได้ชะนางก็กระเพาะขึ้น
ได้อยู่อันนี้หรือมันคู่มือโพด
กระเพาะขึ้นแห้งไปหาหมอหักก็มาแต่หมอคือกัน
บ่ เจ้าก็บ่อยู่ดีเนาะ
บ่อยู่ดี สิตายแล้วยายเอ้ยกระเพาะขึ้นลำไส้ลำไส้บาดลำไส้อักเสบ
ค่อยเมื่อยย่างค่อย บ่ได้กวดบ่ได้หยังเจ็บแล้วก็ย่ามันไป
อยู่แต่น้ำยานั่นแหละเดี๋ยวนี้ก็ได้
ไม่ได้ก็ย่า สิเฮ็ดมาสิดื้อ
กินแต่น้ำยานะ
เบิ่งกว่านี่ขุดกระปูก็ได้ตัวเดียวมึงทุ่มหัวทุ่มหาง
ไปคุมื้อเนาะเจ้าก็
ไปไปลิ้นอยู่พุ่นหลังบ้านเป็นเมื่อยเนี่ยค่อยเป็นเมื่อยได้ช่วงนี้
อืม
ค่อยคิดหลายได้อยู่ผู้เดียวเนาะเขามองอยู่คิดหลังบ้านลานก็ไปนำหา
อืม
ค่อยละมักเป็นเมื่อยเป็นหยังค่อยละไปอยู่น้ำหมู่หลายๆคนพุ่น
โดยโดย
อืมนั่งเลย ย่างไปย่างมายังเมื่อยพอตายเลยนะไปว่าพี่จ้ะ
อือฮึ
ห้วยขี้เหี้ยนบ่มีดอกหน่อไม้ฮะ
อืม
คือแต่เก่าเจือนมาแล้ว น้ำนั้นเบิด
ฉะนั้นก็บ่ไปหาแต่หึงแล้วหน่อไม้ก็ได้ แต่ถ้าพยาธิกระเพาะขึ้นแล้วก็บ่ได้ไป กินบ่ได้อีก
พังขวดชีวะนี่นางถุงเช้าพันหน่อยหนึ่ง
อืม
แม่บักอันบุญท่านมันขายมันไปเอามือละสอบสองสอบกับผัวมัน แล้วมือสามแสน
อืมจักเขาไปเอาใช้ชะนางก็บ่ฮู้หน่อไม้ไหลนี่บ่จักทางหา
มีแต่น้ำมันไล่ได้เป็นกระสอบแบบนี้ทีน้อยๆอันนี้
เขาฮู้จักบ่อนหาใด
เขาหู้บ้านเอา
เฮาบ่ฮู้บ่จักทางไปก็อยากไปอยู่อยากไปหาเพิ่น
กลางคืนก็มันประกาศติดแตนแม่บักอันสุพรรณฮะกับผัวมันฮะ
อื ม
ได้มือนึงต้องทั่วได้แสนติดแตนก็ได้
อืม
ถุงสี่สิบแล้วบังกำเดียวกำเดียวใส่นะ
แม่น
โอ้ยสะอ่อนดีป่ะ
ไปบ่ได้แล้วคือชะนางนี่สิไปทางใด ขี่รถประกันตักโตกตะกะแตนให้กระเตกเล็บ
บ่ได้กินนะบ่ได้กินนะ
บ่ได้กิน
เฮาผู้หญิงไปคุมใส่ลูกไผ่
ไปเจ้าสิไปทางใดขับรถขับรางมีรถก็บ่กล้าไปอีกเข้าไปก้านไก่แฮงแถวดงบกออกบุกอึพู้เจ้าไปบ่รอดดอกทางก็มันยาก
ต้มน้ำ ดงมะอื้อ ดงมะอื้อแล้วก็ ดงพุง เข้าไป
อืม
เฮาไปสิไปเพียงมันเห็นเพียงไปก็ได้
โด บ่ได้ดอก
ไอ้ตู้ใส่ลูกนั่งอยู่แม่ว่าสิดื้อ
เออเราไปหาหน่อไม้
แล้วเขาสิเฮ็ดสิกิน
เราไปหาหน่อไม้ปลากระป๋องกิน
แล้วต้องต้มหน่อไม้ ปลากระป๋องมันเอาเมียนกินมื้ออื่นเลยแม่สิปิ้งอันนี้กินจังหน่อยนี่
อยากแล้วแกะ อืม
คือดื้อหลายเป็นหวัดเป็นไออยู่หั่น แล้วคนบ่เต็มอันนี้ก็ยังเว้าอยู่นางไปทิ่มบ่แล้วได้เชื่อบ่ได้มีอันนู้น เกิดเพิ่นก็เอาไปทิ่ม ซอกหาเบิ่เลยบ่เห็นบัดนี้ไปถือเกิดแม่ไปอีกเกิดจะเป็นชื่อให้เด้
อืม
มื้อที่สามบ่เห็นเลยไปหาฮอบเบิดว่านบ่เห็นแล้วก็ย่า
อืม
โยนไปทิ่มเนาะเขาเห็นเขาก็เอาแล้วเนี่ยเอาไปโพดเมียน
โดยโดย
โอ้ขอบมกขอบใจหลายๆนางเอ้ยหางให้มีเด้อให้เจ้าหางใจมี
โอ้ยโดย
พ่อก็บ่สู้ได้กินดอกอาหาร เงินเนี่ยบ่มีเงินเสือนี่
<laughs> ข้าวน้ำได้ยังกินใช้จ้ะ
ข้าวน้ำบ่มื้อนั้นแหละหิวข้าวมื้อหนึ่งเบิดมื้อบ่กับเครื่อง พอดีไปแล้ว พอดีอัน เขาถามว่ามีบ่ข้าวกินมีอยู่ป่ะ พระจิหารขอ แล้วบักนั้นรถตักมาให้ห้าโลหกโลนี่แหละ
อืม โอ้
ข้าวก็จะตู้ว่าดอกนางเลย แล้วก็กินกิน ถึงมันจมด้วยมันรู้สังคมอะไร ก็กินมาได้แล้วนะ กินไป
กินข้าวเก่าคือกันชะนางก็ได้
ข้าวจักปีได้แหละ
อืม
ลูกไปเฮ็ดหน้าน้ำเขากะ ผู้ใหญ่ก็คือว่าละ มันแล้วมันแล้วมันก็ขึ้นเวียงแล้ว
คือไปเล่นเก่งแท้ตัวไปไปหากินบ่ไปหาหน่อไม้บ่มื้อนี้ค่ะ
หาเงิน บ่ บ่ไปไปอย่างนั้นแม่เบิด ไปป้าไว้ในเฮือนในเถียงเขาแล้วก็ไปผู้เดียวนี่แหละ
อืม
มันบ่สบายมันว่าบ่พัง แก้เสื้อเบิดมือมานี่คุ้มให้นุ่งนี่ให้นุ่งนี่ บ่สบายได้มันเพียงไหนหลายมือแล้วนางเอ้ย
อืม
ค่อยก็เป็นวินเท่าไหร่มือแหละ ก็เป็นเมื่อยเด้มื้อนั้นก็ค่อยลุกขึ้นค่อยล้มนี่ตำสังกะสีแต่ว่าเลือดเลือดดีแล้วดอกเสียหามือเลย ที่ได้
อืม
เลือดที่บ่ให้เว้าเลือดที่ สังกะสีตัวใช่เลยฮะ ก็ไม่ได้ย้อนมันนี่แหละบ่จักได้เฮ็ดแพ้นั่นก็เต็มอยู่นี่
อืม
มันนี่เสื้อขาวก็ปะเลยนี่เลือดถือ ค่อยเฮ็ดแบบนี้เลยเขาจักได้เฮ็ด
อืม
บ่จักควมบ่โดนนางเอ้ยแล่นไปใบจะถือมาก็มาคับ เขาเอาตัวนั้นน่ะมาม้วนใส่จากในเช้าโอ้บักอันนี้มันก็คิดชั่วอยู่เนาะว่าตัวเองรู้บ่ได้คิดเพียง
อืม
คือตายแล้วกูบัดนี้ตายแล้วกูบัดนี้เจ็บหัวเด้ว่า ตายแล้วบัดนี้ว่าเลือดออกหลาย ไม่ไล่ไม่บ่งที่หาแหน่
อืม
หาในส่วนอ้อยนั่นแหละบ่อยู่ส่วนนั่นแหละ
อืมโดย
มันอื่นแล้วมันไหลไปแล้วก็บ่หันไปไกล
โดย เฮาก็บ่ได้ค่อยมีเงินพอปานใดก็บ่ได้ซื้อชื่อแต่ อันเงือกหมูอันนี้แหละบนกระแตหูมันนี่แหละแถวหูดังหูดิ่งมันนี่แหละมาพอได้
อืม
ปองปลาซุกบ่แม่
คั่วพอได้นั่นให้ลูกกิน
ต้มเปื่อยๆเนาะ
แม่นมาคั่วใส่ผักใส่หยังนี่แหละ
เออ
พอได้ลูกกินให้ได้จ้ะ
ผักก็เบิดแล้วบ่มีดอกผักก็ได้
แม่ปองปลา
อืม
งัวเหยียบ
ดิบบ่นี่นะ
คัน แบบซื้อซี้นมันก็แพงเนาะซี้นหมูก็ได้โลหนึ่ง
โอ้ย
เป็นแสนแหละ
บ่ แซ่บ่แจ้งบ่เว้าถึงดอก คันเงินปานนั้นแหละ
ก็ซื้อแบบซี้บัดมันราคาอีกแบบหนึ่งก็เลยเอาซื้อกินแบบซี้แหละ
อืม อืม ข้อยคันมีเงินข้อยมักซื้อกระดูกกับข้าวผักอันเด้อันมันยำมันนี่นั่นแหละมันก็ได้หลายแน่นะ
อืม โดย
เป็นเมื่อยอีหลีเด้ว่าโอ้ยกับย่างบ่ฮอดตาก็บ่เห็นหุ่ง
อืมว่าเบิ่งว่าไปถามเบิ่งยายก่อนเพิ่นไปจั่งใดมาจั่งใดว่าเอาอันนี้ไปให้เลาปิ้งกิน พอได้อันนั้นกับปลาป่องพอได้
อืม
จ้ำกิน
ว่านี่ก็ไปลงไปทางนั้นว่านี่ พอแล้วก็เพลแล้วก็ไปแล้วก็
อืม
มื้อมื้อนั้นก็ค่อยเองนี่แหละไปหาหน่อไม้ หามาแล้วก็แกงนี่กันยาเคนฮะ
อืม
แกงจนเหลือกินแล้วมันหลายคนอยู่ดอกเหลือกินอาทิตย์ยังอันนี้
อืม
นั่งเลย พุ่นได้ไปหาอยู่พุ่นผู้เดียว
โดย
มาแล้วเขาแกงใครแบบนี้เขาหามามีผู้เฮ็ดนะ
อืม
ค่อยผัดเมื่อยแน่ กินก็ไม่ได้ลงลายเรากินก็ได้ อย่างหรือว่าเม็ดเพียงอันนี้ ดังไฟมันพุ่งใช่ อย่างตีเลือด ไม่ไปจูบขึ้นมาพังเนี่ยบอกฮะ ขุดกระปู บอกอย่าขุดอย่าขุดนั่งอยู่บนกระปูฮะโอ้ยตายละ
อืม
ตัวเดียวบนนี้ก็ตายมันไปแล้วบอกไปแล้วบ่เห็นฉัน
อืม ขุดกระปูมากินแลงว่าแต่ละมื้อแต่ละเว้น
เออไป
บ่
หาหยังกินซะ
หาหน่อไม้หน่อมันนี่แหละ
เออ
คนไปหาเพียงได้เฮ็ดบาก็เท่เล็กเท่น้อยนะ
อื
อืม
ม
เสือเขาเนี่ยนะ
พอได้กินเนาะ
พอได้กินไปแบบนี้แหละนะ
อืม
นี่ก็ยอมกินแบบนี้แหละ บ่แม่นได้อันที่ว่านั้นครับอย่างนี่ มีแต่นี่แหละ อยากโลฮะ
อืมโดยโดยโดย
ขอบมกขอบใจหลายได้นางเด้อบุญคำนำอยู่เจ้าเด้อมาให้ข้อยกิน
โดยโดยโดย โดย
ข้อยเมื่อยข้อยก็บ่ได้กินไปสั่งหลายข้อยลอยได้ข้อยว่า ข้อยเป็นเมื่อยข้อยก็ได้
อืม โดยโดยมาถามมาถ่ายเบิ่งว่าไปทางใดมาทางใดจะนั่งก็อยู่ใกล้กันก็บ่ค่อยสิได้นั่นเนาะเพราะว่าช่วงหนึ่งก็มีไปรับจ้างจะนั่งก็บ่ค่อยอยู่เฮือน
เออ แม่นั่นแหละเจ้าก็บ่ได้อยู่
ปะบัดนี้ก็อยู่เฮือนก็แบบบ่สบายก็บ่อยากออกมาออกมาผูกงัวแถวหั้นแล้วก็เข้าไปอยู่ในเฮือน
เออ มาผูกโลดงัวฮะ
นอน ว่าสิเอามาผูกอยู่เดี๋ยวนี้หักยังบ่ได้มา
มันสิอึดไปสั่ง มื้อใดข้อยอยู่ข้อยก็เครียดให้ยากแต่บ่งัวนำสองสามตัวนะ ก็คือของพ่อบ้านเพชรเห็นบ่ไหว หลายโพด
จะนั่งก็ว่า
อืม
สิอันนั้นแล้วก็เออบ่ได้ไปว่าเบิ่งว่าเออไปตลาดนัดเออนางเบิ่งปาดอันนี้ไปให้ยายก่อนพอได้ครัวกินว่ะ พอได้ชูหลานกิน
ตลาดนัดไส
ตลาดนัดแกงแฮด
เออตลาดแข่งแฮดบ่วันพุธได้เนาะมื้อนี้นั่นน่ะ
แม่นแม่นแม่นวันพุธ
ค่อยไปเที่ยวนึงแต่หึงพุ่นดอก
อืม
แต่ข้าวอันเพิ่นเอาเงินมาให้ซื้อดินไปกับเขา
อืม
มีแต่แนวแพงๆ
เออก็เลยว่าเอาว่า
เบิ่งกว่าหน้าเพิ่นโอ้ย
ซื้ออันนี้แหละก็เลยอันนั้น มาแบ่งให้ยายพอได้กินนำว่ะ ข้อยก็บ่ค่อยกินปานใดดอกเฮ็ดให้อีหละแขกน้อยนั่นแหละเพราะว่า เฮาแบบบ่อยู่ดีเฮาก็บ่ค่อยอยากปานใดยาย
กินมื้อละคาบก็ได้นี่อันนี้ย่างนำอันนี้แล้วแบบเพิ่นดึกเพิ่นให้โซ่
บืนแบบว่าบืนกินเทื่อละคำสองคำมันบ่ยากทั้งยากหั้นแต่ว่ามัน อดกินคันบ่กินมันแฮ่งเจ็บ
มันบ่มียาวิตามินน่ะบักโม่น้อยอันนี้แหละ
ก็สิว่า
ค่อยพามากินนี่ฮะ
อืม
มันกินละสองสามหน่วยฮะ
อืม อืม
เป็นตายได้เกือบบ่ฮอดนี่
<laughs>
เอาเด้ มีไปทาง
อืม อืม
ซ้ำนี้ยังบ่ฮอด
โย่เฒ่าแล้วแฮงเฮาก็
บ่เฒ่าบ่เฒ่าก็ค่อยจักเป็นแนวใดนะ
มันหัก เฮาเป็นเมื่อยเป็นมึน
เป็นเมื่อย
อื
อืมมันติดเด้บัดบ่มีแบบนี้แหละติด
ม โดยโดยโดย
บักอันนี้มันเอาขนมเอาเพียงอันนี้เอามันถุงน้อยแล้วบ่ถุงสิบเจ็ดพันบ่
อื ม
สองสามถุงมันก็เบิดเท่าใดฮะ
อืม
มันชื่อปลาดุกมันกินบ่ดีบ่สาวพันก็ได้สองสามคาบ
เออ
อืม บ่พังนางนี่
โอ้ยนั่นน่ะอือ เอาหาแกงหน่อไม้แกงหน่อมันบัดนี้เราไปหาหน่อไม้พ่อแม่พี่น้อง
ข้อยสิต้มปลาไว้ข้อยก็สิกินอันนี้แหละ
เอาเออ อืมก็ได้เป็นหยัง
ต้มปลาไว้มื้ออื่นพุ่นแหละ
แม่นแม่นแม่นต้มปลาไว้หน่อไม้ไหลมันก็แซ่บอยู่สะนางก็ชะอ่อนอยู่แต่มันกินบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง
อืม หาอันนี้มันหักบ่มีนี่
อืมกินบ่ได้เฮ็ดอะไรซะชุดแบบว่าชุดๆแหละเรื่องหน่อไม้น้ำมัน
ดีกระเพาะได้นี่เด้
โอ้อันนี้บ่หักไม้ก็ว่าดีกระเพาะดีกระเพาะ
เขามา โอ้เจ้าเขาดีแต่กินตลอดในบ้านนี่แหละเขาลุกให้ว่านี่
อืม เออ
เขาบ่ได้ตัดเขาลุกให้เลย
เออ
อืม ต้มมาขี้บันหากมันฮะ
อื
บ่ได้ขมได้ค่อยกินเขาให้กินจอกหนึ่งว่าแล้วก็สิย่างแล้วก็พอค่อยขึ้นแกงหน่อไม้ได้ช่าง
ม บ่ โอ
ค่อยค่อยสิ้เอาได้นางเอ้ยแบ่งเอาเมื่อต้มโลด
อื ม
ในเฮือนเจ๊อาด
ในเฮือนนั่นก็จังว่ามีอยู่กกนี่
แบบนี้ได้
แม่น
มันแม่นบ่ล่ะ
คือคืออยู่คือคือแม่นอยู่
คือคืออยู่บ่ อืม
แลเฮาสิเบิ่งก็
เขาว่าว่า
มันดีกระเพาะบ่
ดีก็พ่อกินมีแห้งมีแห้งกินต่างน้ำด้วยคันเฮามีหม้อมีแหกต้มฮะ
อื ม
ดีไปเลยญาติยังกินรส
โยคันมันดีแฮงอยากกินให้มันดีเดี๋ยวนี้กระเพาะลำไส้มันบาดมันอักเสบเดี๋ยวนี้ค่ะ
อ้าว อ้าว กินกินไปโลด
อื
เฮาญาติยังกินรสคันว่ากินอันนี้
ม โอ
กินประจำเลยแห้งดีอืม
้ โดยโดยโดย
ในบ้านน้อยเขากินอันนี้เบิดแหละ
อื
อืม
ม
ซุ่มผู้เฒ่าอันใดแหละ
โดยโดยโดย
เออ ขอน้ำเขาวานนี่
อื
ขอกับพระเจ้าแล้วเขาว่าเด็กกกมันวาน้
ม โอ ของไม้ชะนางว่ามีอยู่ในเฮือนชะนางคันมันสิแม่นเบิ่ง นางสิมาเบิ่งชะนางว่าคือคือมีอยู่หั้นนะมันเป็นหมากเป็นอันนี้
นี่เด้ ข้อยก็บ่ฮู้ข้อยหาก็ฮู้จักก็เดี๋ยวว่าเขา
ชะนางว่ามันสิขมมันบ่ขมบ่
หืมธรรมดาเลยน้ำเหลืองๆหวานลงจ้วยๆกินนะ
อืมอืม โดยโดย เจ้าหันต้มกินแล้วเนาะ
นาง เขาบ่ทันต้มค่อยไปเพิ่นค่อยกิน
โอ
ค่อยต้ม้ใบสีดานะค่อยเสียบท้องอันนี้
อืมโดยโดยอ้าวซันเฮาก็เมื่อแหละยายเอ้ย
ค่อยมัก เออขอมกขอบใจหลายๆเด้อนางเอ
โดยโดย้มาถามมาไถ่เจ้าว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใดแหละ
ย บุญคำนำอยู่ <laughs>
<laughs> แล้วก็เลยเอาอัน หนังหมูมาให้กับปลากระป๋องพ่อแม่พี่น้องพ่อ
กระป๋องปลา อันนี้
หลานเพิ่นอยากกินข้าวเอาให้กินให้กินเพิ่นอยากแล้วให้กินโลด
กินข้าวเพลน กินข้าวเพลนนางตัวหล่ะนี่
เพิ่นอยาก อืม เพิ่นอยากแล้วให้เพิ่นกิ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 น
จี้กระปูกระปูไปแล้วเบิ่งกว่าหน้าตา
อืม
ยอมกินนี่เบิ่งเด้อ
<laughs>
จี้อันนั้นนะตี้
เพิ่นอยากกินข้าวนะเอากิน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 
อืม อืม
อ่าเออข้าวบ่ลื่นกันแหละอยู่เฮือนก็ซำนี้แหละแต่เฮาก็ได้สองคนแม่ลูก
สี่ห้าน้ำโอ้ยนี่ก็บ่ได้เบิดดอก
สองคนแม่ลูกกินซำนี้แหละ
ถ้วยหนึ่งนางเอ้ยถ้วยหนึ่งก็เบิดมือ
เพราะว่า เพราะว่าน้องหมวยเพิ่นก็บ่อยู่เพิ่นขึ้นไปดำนานํป้าอยู่แต่แขกเพิ่นก็อยู่แม่นเพิ่นก็ไปรับจ้างเลย
เดี๋ยวนี้ได้ เอ อ
รับจ้างดำนาเลย
ถ้วยหนึ่งฮะเบิดมือยังบ่เบิด
อยู่สองคน อืมชาวนางก็ซำนี้แหละบ่ได้นึ่งนึ่งมื้อเช้านี่แล้วก็แล้วแลงเลย
ไผคือกันนี่แหละลางบ้านก็มันบ่พอแรงกะ
<laughs>
แต่ให้อันนี้แล้วกินกินมาดำข้ามพ่อไปเที่ยวกับพ่อ
อืม
<laughs> นั่น
โดยโดยอ้าวชาทำเมื่อกันเด้อยายเด้อ
เอ้ยโดยขอบมขอบใจเด้อนางเด้อ
โดยเด้อล่ะเด้อเด้อเด้อ
โดยเพิ่นน่ะลูกเด้อ ขอบใจเด้อปองปลามาให้แล้วว่ะ <laughs> นั่งกินเลย
เอ้
ท่านคอยแห้งเอาเข้าโรงเรียนแล้วนางเอ้ย
ย โดยโดยโดย เนาะพ่อแม่พี่น้องมานี่กันชาวนางกะ มาถ่ายอัน ยายแก้วเล่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องชาวนางกะมี อันเนื้อหมูมาให้เล่าแบบ เนื้อก็บ่แม่นเนื้อแหละพ่อแม่พี่น้องมันเป็นแบบหนังหมูแบบหนัง ที่อันเงือกแถวหูดังแถวอันนี้มันชาวนางซื้อเอาแบบ ติดกับหูกับอันนี้มันนี่แหละพ่อแม่พี่น้องชาวนางก็ซื้อมาไว้คั่วให้แขกน้อยกินชาวนางก็เลยมาปั่นให้ยายเพิ่นแน่เพราะว่า อีโตนลาวเราก็กินแต่หน่อไม้พ่อแม่พี่น้องก็ อันคำเนาะคนเฒ่าเฮาชาวนางก็แบบอยู่ใกล้กันก็มีหยังก็แบ่งกันกินแบบซี่แหละพ่อแม่พี่น้องชาวนางก็แบบว่าก็มีกินแล้วก็คือว่าหมู่บ่มีกินเฮาก็ คือว่าอยากให้แบบว่าสงสารคิดใจชีวิตชาวนางก็บ่มีกินแตะกี้ก็ แบบชีวิตลาวแหละพ่อแม่พี่น้องกับปลากระป๋องปองหนึ่งชาวนางก็ เอามาให้ลาวหลานลาวพอได้กินพอได้นั่นเฮ็ดไรคนเฮากินแต่หน่อไม้มันก็โอ้ยแต่ชาวนางกินแต่หน่อไม้กระเพาะชาวนางก็ยังขึ้นก็ยัง <laughs> ก็ยังแบบว่ากระเพาะลำไส้บาดกระเพาะลำไส้อักเสบแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง กินแต่หน่อไม้แบบชาวนางกินหน่อไม้แบบเรียนติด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 กันเลย กระเพาะก็ยังขึ้นแล้วพ่อแม่พี่น้องอันนี้เราก็แฮงคนเฒ่าเนาะชาวนางก็แบบสงสารชีวิตเพิ่นชีวิตโตแบบตะกี้ชาวนางก็มาผ่านแล้วจุดนี้แต่ข่าวชาวนางบ่มีพ่อแม่พี่น้องแต่ข่าวบ่เตียงบ่ได้มาถ่ายชาวนางชาวนางก็จุดนี้ชาวนางก็เคยอยู่มาแล้ว ชาวนางก็เข้าใจว่าคนเฮาอยู่ในจุดของแบบซี่มันก็ คือว่าแหละพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆคนไผก็บ่ได้อยากอยู่แบบชีวิตแบบซี่ดอกแต่มันหากจำเป็นมันเลือกเกิดบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง แข่งบุญวาสนามันก็แข่งบ่ได้นี่แหละพ่อแม่พี่น้องจักสิว่าจังใดเนาะ ก็คนเฮาคันว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันหยังคือกันคันว่าเฮามีก็แบบหมู่คู่ก็บ่อึดเอื้อน้องก็บ่ได้อึดพ่อแม่พี่น้องคันเฮาบ่มีก็หมู่คู่ก็บ่มีเอื้อน้องก็บ่มีชาวนางมาเห็น ชีวิตของชาวนางเองอันนี้ชาวนางก็บ่ได้ไปเว้าใส่คนอื่นแบบชีวิตชาวนางชาวนางผ่านมาในจุดนี้ ก็แบบว่าชาวนางก็คิดว่าบ่มีอหลีพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าคุมื้อนี้มีบ่กะพอมีแน่เพราะว่าชาวนางมื่นตาอาปากได้ซำนี้ก็เพราะว่ามีแน่หมู่คู่แบบฐานะ เฮากับแบบมันก็แตกต่างกว่าแตะกี้มันก็ใครแน่ไปทางใดกับหมู่ก็อยากเว้าอยากถามนำเฮาแน่พ่อแม่พี่น้อง แต่กี้บ่มีเฮาผู้อยากถามคันว่าเห็นหน้าเฮาเพราะเขาอยากรีบเลยพ่อแม่พี่น้อง หักเพราะว่าแต่กี้ชาวนางก็เคยแคร์คนแบบว่าแคร์ไปเบิดทุกๆเรื่อง แคร์หลายชาวนางมาคือคือคุมื้อนี้ชาวนางได้ลิ้นโทรศัพท์ชาวนางได้สัมผัสมาแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็สิไปแคร์เรื่องมากมายก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องมาแคร์คนอื่นให้มา ถูกใจเบิดทุกคนมันก็บ่ถูกก็ให้ถูกใจเฮาเบิดทุกเรื่องมันก็บ่ถูกพ่อแม่พี่น้องก็ต่างคนก็ต่างถูกใจกัน หมู่คู่คือกันผู้ใดแบบว่าคบได้เฮาก็คบไปผู้ใดคบบ่ได้เฮาก็ต้องถอยออก คนเฮาชีวิตคนเฮาแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้องคันเฮาบ่มีเอื้อน้องก็เป็นคนอื่นคันเฮามีคนอื่นเป็นเอื้อน้องชะนางเข้าใจชีวิตแบบนี้เราก็ยายเราก็เนาะเพราะว่าก็เข้าใจแบบว่า เราก็บ่กล้าไปทางใดเพราะว่ามันก็ไปก็แบบว่าฐานะเฮาแบบหนึ่งฐานะหมู่แบบหนึ่งก็เฮาไปหลายก็ยันหมู่เว้าว่าเฮาอยากได้อยากขอ ก็คิดอายชาวนางก็คิดแบบนี้แหละตะกี้พ่อแม่พี่น้องแต่คู่มื้อนี้ชาวนางรวยบอกก็บ่รวยชาวนางมีแฮงบอกก็บ่มีก็พออยู่พอกินพ่อแม่พี่น้องก็พอบุกบืนไปพอได้ชูชีวิตครอบครัว ก็สู้คือเก่าแต่ชาวนางเป็นหยังจานั้นชาวนางพอได้มื่นตาอ้าปากมีที่ของตัวเองมีเฮือนของตัวเองพ่อแม่พี่น้อง เฮามีเฮือนมีซานมีดินของเฮาเองเฮาก็อยู่แบบสบายใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเฮาเองเบิด สนางก็มาภูมิใจในตัวนี้แหละพ่อแม่พี่น้องแบบว่า มันเป็นของชวนของเฮาเองเบิดมันบ่ได้ไปอาศัยไผแล้ว เฮาอยู่ที่ใดเฮาสบายใจเฮาก็เป็นโตของเฮาเอง เฮาสิไปเฮ็ดให้ถูกเบิดทุกสิ่งทุกอย่างให้ถูกใจหมู่มันก็บ่ถูกดอกพ่อแม่พี่น้อง อ้าวซั่นชาวนางก็เข้าใจแบบว่ายายเพิ่นเนาะอันนี้ก็ชาวนางก็มาเว้าหลายแล้วพ่อแม่พี่น้องก็มาถ่ายยายแต่มาอธิบายให้พี่ให้น้องฟังว่าชีวิตของยายลาวชาวนางก็เลยตัดสินใจว่าเออ มีหยังแล้วก็คนอยู่ใกล้กันเฮาก็ต้องเบิ่งกันต้องพึ่งพากันพ่อแม่พี่น้อง ชาวนางสิเฮ็ดแบบเมินเฉยชาวนางเฮ็ดบ่ได้คันชาวนางมีชาวนางก็ต้องแบ่งให้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าชาวนางเป็นคนใจอ่อนก็แม่นก็เป็นคนแบบเฮาผ่านมาแบบ ทุกข์แบบซี่แบบบ่มีแบบหมู่อยากคือเฮาอยากนั่นแหละ ชาวนางก็เลยปาดอันชิ้นหมูมาให้ลาวกับปลากระป๋องพ่อแม่พี่น้องพอได้ให้ลาวปิ้งชูหลานเรากินพอได้คั่วพอได้อันนั่นชูลูกชูหลานเรากินเฮ็ดอะไรแหละชาวนางก็ได้อ้าวชั่นคลิปนี้ชาวนางก็สิขอจบไว้ซำนี้ก็ถ้าติดตามอีกคลิปหน้าว่าไปจังใดมาจังใดมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกชาวนางก็มาถ่ายยายเพิ่นมาถามมาถ่ายเพิ่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้องว่าเป็นจังใดมาจังใดกับเอาแนวกินมาให้ลาวพอได้แบ่งกันกินนั่นแหละพ่อแม่พี่น้อง ชาวนางก็เว้าหลายหลาย <laughs> แต่ใดชาวนางเว้าผิดชาวนางก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ชาวนางก็สิขอจบไว้ซำนี้ก็ถ้าติดตามอีกคลิปหน้าว่าชาวนางสิไปทางใดมาทางใดชาวนางก็ สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งคือเก่าคลิปนี้ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี